เนี่ยปลูกผักสวนครัวไว้กินนะฮะ นี่ผักกาดกวางตุ้ง นี่เขาเรียกว่าผักใบอะไร <laughs> ปลูกก็ไม่ต้องซื้อเขานะ นี่ต้นพริก ดกมากเลยเนี่ยกำลังดกเลย ดีนะปลูกไว้กับบ้าน ไม่ต้องซื้อนี่ต้นหอม ดูต้นพริกกำลังออกลูกเยอะเลย ต้นนี้ต้นเล็กแต่ดกมากมากมากเลย เนี่ยผักกาดกวางตุ้ง งามมากเลย นี่หว่านผักชีด้วยแต่มันยังไม่ออก นี่ต้นขนุนปลูกไว้2 ปี จะออกลูกแล้วไวจริงๆเลย พริก ปลูกไว้กินดี ซื้อของเขาแพงน่าดูเลย ว่างจากเลี่ยมพระตัดผม ก็รดต้นไม้ <laughs> อันนี้จะทดลอง ปลูกผักกาดในน้ำนะ เพิ่งมาใส่วันแรกมันก็ยังไม่เหี่ยว แสดงว่ามันต้องใช้ได้ เนี่ยปลูกวันแรก ขนาดมันโดนแดดนะมันก็ยังไม่เหี่ยว ต้องดูต่อไปประมาณสักอาทิตย์นึงถ้ามันโตก็แสดงว่า ปลูกในน้ำแสดงว่าใช้ได้